อะไรกันครับเนี่ย กระป๋องแดงๆดูไปแล้วคล้ายๆกับเครื่องดื่มน้ำอัดลมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่น้ำอัดลมนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าอากาศในบ้านเราตอนนี้นี่คือร้อนมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างแล้วแต่จริงๆอากาศบ้านเรานี่มันก็ร้อนตลอดเกือบทั้งปีเลยนะครับนอกจากว่าอากาศจะร้อนแล้วอาหารในบ้านเราที่มีฤทธิ์ถ้าเป็นแพทย์ ทางเลือกแผนจีนเขาจะบอกว่าอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ยพอเวลาที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเรามากๆมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีอาการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับความร้อนสะสมเขาเรียกว่าเป็นอาการร้อนใน คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคนจีนเขาบอกร้อนในร้อนในก็คืออาจจะแสดงออกมาทางอาการของมีแผลในปากท้องผูกไออะไรต่างๆหรือว่า เป็นอาการตัวร้อนๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาการร้อนในเวลาคนที่โตมาในครอบครัวคนจีนเนี่ยเขาก็ตอนเด็กๆอย่างผมเองเนี่ยถ้าเป็นคุณแม่ที่บ้านเนี่ยก็จะให้กินน้ำจับเลี้ยงหรือคนจีนสมัยก่อนตามบ้านเขาก็จะนิยมต้มน้ำจับเลี้ยงนี่แหละนะก็กินให้ดับร้อนคือจับเลี้ยงก็คือ เลี้ยงนี่มันก็คือเย็นๆนี่แหละนะ ก็คือจะเป็นสมุนไพรจีนที่มีฤทธิ์เย็นตาม ความเชื่อของ แพทย์ทางเลือกแผนจีนเนี่ยแหละเขาก็จะให้กินสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเข้าไปดับร้อนซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอกินเข้าไปแล้วอาการตัวร้อนๆรุมๆหรือมีแผลในปากท้องผูกอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้นปัจจุบัน ดูอันนี้นะอันนี้ยี่ห้อเจียตัวเป่าเป่าแปลว่าของมีค่าตัวแปลว่ามากเจียแปลว่าบวกเข้าไปนะฮะนี่จะเป็นยี่ห้อ1ใน2ยี่ห้อที่เป็นน้ำจับเลี้ยงที่ขายดีมากๆในบ้านเราคือจริงๆต้องบอกว่า มีอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าหวังเหล่าจีนะครับหวังเหล่าจีนี่เขาเป็นต้นตำรับดั้งเดิมกระป๋องก็เป็นสีแดงแบบเดียวกันเลยนะเดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดจะมาเล่าให้ฟังทั้งหวังเหล่าจีแล้วก็ทั้งเจียตัวเป่าแล้วเราจะมาชิมรสของน้ำจับเลี้ยงเจียตัวเป่ากันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าอากาศบ้านเราช่วงนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับ ถึงแม้ว่าจะฝนตกลงมาบ้าง แต่อากาศก็ยังร้อน แล้วก็เวลาที่อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย คนจีนก็บอกว่ามันจะเกิดอาการร้อนในได้ง่ายๆ และยิ่งเรากินอาหารบ้านเรานี่ จะมีฤทธิ์ที่เป็นอาหารที่มีสรรพคุณมีฤทธิ์ร้อนเยอะแยะเลยนะครับ ของทอดของมันนี่ก็จะทำให้เกิดอาการร้อนสะสมอยู่ในตัว คนจีนเรียกว่าร้อนในนะ แพทย์ทางเลือกแผนจีนก็จะเรียกร้อนใน ความร้อนที่สะสมอยู่ข้างใน มันก็อาจจะแสดงออกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ปากเป็นแผล หรือว่าท้องผูกตัวร้อนๆรุมๆอะไรต่างๆ ทางแก้ก็คือดื่มไอ้เจ้าน้ำจับเลี้ยง ซึ่งบ้านเรานี่ก็ ใครที่อยู่แถวเยาวราชโตมากับครอบครัวคนจีนคงจะรู้จักน้ำจับเลี้ยงก็มีตั้งแต่น้ำเต้าทอง แล้วก็มีเยอะแยะเลย แล้วก็มีชนิดที่แบบเป็นขมๆก็มีแบบที่เป็นหวานๆก็มีนะ ทีนี้น้ำจับเลี้ยงที่ขึ้นชื่อดังๆของเมืองจีนที่มาขายเมืองไทยดังๆมากๆเลย กระป๋องเขาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ดูแล้วคล้ายๆกับจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลม คือใช้สีเดียวกันเลยสีแดงนี่แหละนะ แต่ว่าจริงๆข้างในมันไม่ใช่น้ำอัดลม ข้างในจะเป็นน้ำจับเลี้ยงที่มีฤทธิ์เย็น ก็มี2ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งก็คือหวังเหล่าจี อันนี้ก็คือติดตลาดดั้งเดิมมันมานานแล้วนะ ก็คือแต่เดิมเขาก็จะเป็นยาขมนี่แหละนะ น้ำที่เป็นสมุนไพรจีน ขมๆที่กินแล้วให้มีฤทธิ์เย็นจะทำให้ดับร้อน แต่ทีนี้ด้วยความที่มันขมแล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาคนก็ไม่ค่อยชอบกิน ต่อมาเขาก็ปรับปรุงสูตรอะไรต่างๆ จนมันมีรสหวาน กินง่าย กินได้บ่อยๆ กินได้เป็นแบบเครื่องดื่ม เวลาที่รู้สึกร้อนในจริงๆ เวลาที่ผมรู้สึกร้อนใน ผมจะรู้สึกเจ็บๆคอเจ็บคอนี่ก็ใช่อาการของร้อนในแบบหนึ่ง รู้สึกเจ็บๆคอหรือว่า มีแผลในปากตัวรุมๆอะไรแบบนี้ ผมก็จะไปหาง่ายสุดเลยก็คือไปตามร้านสะดวกซื้อมันก็จะมีน้ำจับเลี้ยง น้ำจับเลี้ยงในบ้านเราที่ยี่ห้อดังๆ ก็จะมีทั้งเย็นๆจับใจอะไรต่างๆพวกนี้นี่แหละ ก็พอจะกินช่วยบรรเทาได้บ้าง หรือถ้าอย่างที่บ้านเนี่ยจะมีญาติที่เขาไปเมืองจีนอยู่บ่อยๆ เวลาที่เขากลับมาเขาก็จะหิ้วไอ้เจ้าน้ำจับเลี้ยงอย่างเงี้ยให้มาทีนึงเป็นลังลังนึงนี่แบบ30กระป๋องนะฮะ ในบ้านเราก็มีขายนะ บ้านเรามีที่แบบ ตรงนี้เขียนว่าน้ำสมุนไพรจีน คือเขียนเป็นภาษาไทยเลย แล้วอันนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าเจียตัวเป่าเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นภาษาไทยเลยว่าเจียตัวเป่าเลยก็มีนะ ส่วนยี่ห้อดังๆก็คือหวังเหล่าจีเนี่ยเขาจะมีมาก่อนตั้งนานแล้ว เขาก็จะเขียนเลยหวังเหล่าจีนะ ก็มีขายตามในที่เป็นเว็บขายของ อีคอมเมิร์ซต่างๆด้วยนะฮะ ทั้งหวังเหล่าจี แล้วก็ทั้งเจียตัวเป่าเลยนะครับ ก็คือสามารถจะหาซื้อได้ ถ้าเป็นราคาขายในบ้านเรากระป๋องหนึ่งนี่ตกก็ประมาณ 39 บาท 40 บาท ทีนี้ ที่วันนี้หยิบมาให้ชิมให้ดูก็เพราะว่า ไอ้ทั้งเจียตัวเป่าแล้วก็ทั้งหวังเหล่าจีเนี่ยมันก็เป็นคดีความกันขึ้นมาสำหรับนักศึกษาที่เรียนในเรื่องของการตลาดก็คงจะทราบดีก็อาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะยกกรณีอันนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วก็เป็นกรณีตัวอย่างกรณีศึกษาให้ได้ไปหาอ่านกันแต่ว่าเราจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นนะเพราะมันจะมีรายละเอียดกันเยอะอยู่ย้อนหลังกลับไปเป็น10 ปีเลยทีเดียวนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอามาดูเฉพาะยี่ห้อที่เป็นเจียตัวเป่าแต่ว่าโดยปกติแล้วเจียตัวเป่าเนี่ย ปัจจุบันจะไม่เป็นกระป๋องสีแดงแล้วเพราะว่าเขาติดในเรื่องของคดีเขาโดนฟ้องเรื่องของคดีอะไรต่างๆเขาต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นกระป๋องสีทองแต่พอเปลี่ยนเป็นกระป๋องสีทองปุ๊บมันก็ขายไม่ดีเท่ากับกระป๋องสีแดงนะฮะเพราะว่ากระป๋องสีแดงนี่ยังไงก็เด่นสะดุดตาทีนี้ของผมได้มา30กระป๋องตั้งแต่ช่วงก่อนโรคไวรัสโคโรนาระบาดตั้งแต่ก่อนปีใหม่อย่างที่บ้านเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเพื่อนของแม่หรือว่าจะเป็นญาติเวลาที่เขาไปเมืองจีนเนี่ยเขาก็จะหิ้วมาก็คือหิ้วกันมาทีหนึ่ง30กระป๋องก็เป็นลังเลยแต่ว่าบ้านเราที่มีขายกันก็คือ24กระป๋องนะครับกระป๋องหนึ่งก็ตกประมาณ39บาทก็ตีซะว่า40บาทก็แล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนเป็นกระป๋องสีทองแล้วผมก็เลยเข้าใจว่าอันนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับที่เขาผลิตกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายที่ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกระป๋อง สีทองหรือว่าอาจจะเหลือน้อยมากเต็มทีแล้วหรือว่าเขาเอามาขายลดราคาก็เลย เอามาให้ที่บ้านด้วยก็คือเหมากันมาเยอะแยะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองชิมดูแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณผู้ชมจะไปหากระป๋องที่เป็นสีแดงอย่างปัจจุบันอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีแล้วปัจจุบันจะกลายเป็นกระป๋องสีทองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาชิมดูเลยก็แล้วกันนะครับเราก็เริ่มต้นคือกระป๋องเขาก็จะเป็นกระป๋องแบบกระป๋องเครื่องดื่มน้ำอัดลมธรรมดานี่แหละนะครับก็คือเปิดกันออกง่ายๆเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็จะไม่มีลมนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสีนะครับมันก็คือน้ำจับเลี้ยงหรือว่าน้ำคนจีนเรียกว่าเหลียงฉานะครับหรือว่า ชาสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะฮะ คือพอเทออกมาแล้ว ตัวสีมันก็จะคล้ายๆกับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะสีมันก็จะคล้ายๆสีของ ตัว จับเลี้ยง เย็นๆหรือว่าจับใจอย่างของบ้านเรานะฮะทีนี้เมื่อกี้รินแรงไปนิดนึงเอ้ยมันมีฟอง แต่จริงๆโดยปกติแล้วมันจะไม่มีฟองนะฮะทีนี้ ดมกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ ชาสมุนไพร มันจะมีกลิ่นชาสมุนไพรก็จะมีกลิ่นของสมุนไพรหอมๆลองมาชิมรสดูเลยดีกว่านะฮะ อันนี้คือเขาปรับสูตรให้ มันมีรสหวานขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานมากแล้วก็ มันก็จะมีสรรพคุณก็คือจะมี ในเรื่องของมีฤทธิ์เย็นแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการดับร้อนจะช่วยในเรื่องของการแก้อาการร้อนในกลิ่นมันจะไม่ได้เหมือนกับจับเลี้ยงที่ขายตามร้านสะดวกซื้อในบ้านเรานะครับกลิ่นมันก็จะเป็นสมุนไพรจีนอีกแบบหนึ่ง แทบจะไม่มีรสขมเลยนะครับ คือต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นน้ำจับเลี้ยงที่ดื่มแล้วแก้ร้อนในพอแก้ร้อนในมันก็จะมีฤทธิ์ขมเหมือนน้ำขมเหมือนยาขมบ้านเราแบบนั้นนะฮะแต่ปัจจุบันเขาก็ปรับสูตรกลิ่นมันก็หอมๆ ถ้าเป็นสีกระป๋องสีแดงมันก็จะเป็นหวังเหล่าจีเขาจะเขียนเลยนะครับหวังเหล่าจีเป็นภาษาไทยแต่ถ้าเป็น เจียตัวเป่าอันนี้ก็จะเป็นปัจจุบันจะเป็นกระป๋องสีทองแล้วนะฮะเมื่อกี้ยังรู้สึกคอเจ็บๆร้อนๆอยู่อันนี้เวอร์ไปว่าไม่รู้นะหรือว่าร่างกายต้องการน้ำอยู่แล้วร่างกายขาดน้ำนะครับพอได้น้ำเติมเข้าไปก็รู้สึกเสียงใสขึ้นหน่อยหนึ่ง กลิ่นมันจะไม่เหมือนชานะ กลิ่นมันจะเหมือนเครื่องดื่มสมุนไพรนี่แหละนะ มันก็คงจะมีตัวยาที่เป็นยาจีนอะไรบางอย่างที่ทำให้กินแล้วรู้สึก ไม่ร้อนใน แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเพราะว่ายาจีนนี่กินทีไรนี่ คือถ่ายตลอดเลยนะฮะ หมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องดื่มสมุนไพรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เห็นแล้วสนใจก็ ลองไปดูในเว็บไซต์ e-commerce ในบ้านเราเขาก็มีขายกันเยอะแยะเลยอย่างที่บอกขายยกลังลังหนึ่ง2โหล24กระป๋อง ก็ตกกระป๋องหนึ่งประมาณเกือบ40 บาท มันก็จะมีฤทธิ์เย็นแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มจับเลี้ยงของไทยเราเอง ก็กระป๋องหนึ่งขวดหนึ่งเนี่ยตกประมาณ10กว่าบาทใช่ไหมครับ10 บาทไม่ถึง20 บาท15 บาท20 บาทก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วก็ เป็นเครื่องดื่มในเรื่องของสมุนไพรที่จะช่วยดับร้อนจะช่วยในเรื่องของ ลดในเรื่องของความร้อนในร่างกายทำให้เราไม่ร้อนในนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของกรณีศึกษา แบรนด์ที่เขามีการ ฟาดฟันห้ำหั่น ต่อสู้หักเหลี่ยมเฉือนคมกัน คุณผู้ชมต้องไปหาอ่านดูนะครับ เพราะว่าไปดูจากใน Google ก็ได้หาคำว่าหวังเหล่าจีกับหาคำว่า เจียตัวเป่า คดีนะ แค่นี้ใน Google มันก็จะ list ขึ้นมาพรึบเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็สั้นๆก็แล้วกันสำหรับการอัปเดตในเรื่องของเครื่องดื่มสมุนไพรที่เรียกว่าเป็นคดีกันยาวนาน แล้วก็ปัจจุบันก็อย่างที่บอกกระป๋องเขาเปลี่ยนเป็นสีทองแล้ว แต่ว่านี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้าย หรือว่าน่าจะเป็นที่แบบค้างสต็อก แล้วก็ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะ แล้วก็เพื่อนของแม่ก็ไปเมืองจีน แล้วก็อย่างที่บอกก็ติดนู่นติดนี่ จนเราไม่ได้รีวิว จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็เลยหยิบมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับยังไงมาถึงช่วงท้ายของคลิปกันอีกแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่ๆ ในช่องของอาจารย์เกษมนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดสำหรับการติดตามข่าวสารต่างๆ รวมไปถึงช่วงนี้ก็พยายามที่จะ อัปเดตให้ได้ ทุกวัน หรือว่าอย่างน้อยๆก็วันเว้นวัน หรือถ้าไม่งั้นอีกทีหนึ่งก็คือ ผมไปดูคลิปเก่าๆที่ยังไม่ได้ตัดต่อก็พยายามที่จะเอามารวบรวม แล้วก็ตัดต่อกันในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็แข็งใจกันอีกนิดนึงก็แล้วกันเรายังอยู่ในช่วงของเคอร์ฟิววันนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคมเข้าไปแล้ว ก็ถ้าจะนับกันจริงๆตามกำหนดเดิม ก็จะหมดเคอร์ฟิวกันอีกแค่เพียงครึ่งเดือนจากนี้นะครับ ก็คือ 31 พฤษภาคม จากนี้ไปก็เพียงอีกแค่ 16 วันเท่านั้นเอง แข็งใจก็แล้วกันนะครับจากนี้ทุกอย่างก็คงจะกลับไปเหมือนเดิม ห้างต่างๆ ก็น่าจะกลับมาเปิดตามปกติก็คือวันที่ 17 คืออีก 2-3 วันจากนี้ไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม